จุแจ่วนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับบ่าววันมาแล้วครับ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่ทันได้เป็นต้มแซ่บครับ ต้มแซ่บเนื้อครับผมเป็นเนื้อแทรกเอ็นกับเนื้อติดมันครับพี่น้อง นี่ติดมันแล้วก็มีเป็นแทรกเอ็นมาพร้อมนะครับ คือแบบบอกได้เลยว่าเคี้ยวกรึบๆดีขนาดนะครับนะต้มเปื่อยๆจุแจ่วนี่ครับแจ่วขมครับผมเป็นแจ่วบีสดเฮานี่แหละขมๆอำลำดีขนาดนะครับนะแกมผักสดครับผักสดมีมาเป็น สองสาม อย่าง มีเป็นโหระพาครับแล้วก็อ่าหอมบัวพี่น้องแตงแล้วก็เป็นผักชีกินทั้งนี้นะครับนะกับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าครับ ฝากจักหน่อยเด้อครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววันนำเด้อครับ พี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามบ่าววันขอขอบคุณหลายๆครับผมเข้ามาเป็นกำลังแรงใจบ่าววันหลายๆเด้อครับผมบ่เว้าหลายอย่าห่างครับแซ่บๆนำกันโลดครับผมอื้อเดี๋ยวนี้ต้องกินให้มันทันนี่พี่น้อง คันซั้นนี่ เป็นไข้แน่นอนครับผมนี่ นี่ อืมของมักเลยครับ จุแจ่วนี่ อืม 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 ป๊าด แซ่บคักแท้ครับ สุดๆ นี่ อื้อฮือ อืม แจ่มกับโหระพานี่โอ้โฮ อืม ตัวนี้สิมีกระดูกอ่อน อืม อืม คือแบบซดร้อนๆนี่โอ้สุดๆครับ เนี่ยร้อนๆเลยเด้พี่น้อง บ่วันตักใส่แล้วบ่วันก็ ซัดเลยครับเนี่ยแซ่บๆโลด โอ้คักขนาด นี่ อืม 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 ก็เป็นเมนูที่แบบว่า แซ่บมาก ของมักครับพี่น้อง ใส่กับใส่กับก้อยขมกับคักขนาดที่อันนี้เมนูนี่ครับ นี่ โอ้ข้าวเหนียว จุโอรสนี่ ไปได้ครับนี่จุองสิ คุ้ยแจ่วครับ อืม ซดน้ำโก้กพี่น้องครับ อืม แซ่บเลย นี่จูแจ่วเน้นๆครับ เอาแบบเน้นๆครับพี่น้อง อืม เบิ่งชิ้นนี้ครับอื้อหือ มันใหญ่โพด เอา คือขมอำลำดีขนาดนะครับ อืม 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 ป๊าดมาแซ่บคักแท้ครับพี่น้อง ป๊าด อำลำดีขนาดแจ่วก็แซ่บพอแจ่วครับผม โอ้อยู่จังบังครับ นี่ครับ อืม อืม ป๊าดพี่น้องครับ บอกได้เลยว่าเมนูนี้เมนูโปรดเลยครับผมเด็ดมากครับ เนื้อแทรกเอ็นนี่คือมันจะเป็นกรึบกรับแล้วก็มีติดมันนำนะพี่น้องนะ คือเอามาต้มแซ่บเอามาต้มขมนี่คือแบบเด็ดมากครับผม โอ้ยหอม แซ่บนัวดีขนาดแล้วเนื้อมันสิบ่เหนียวนะครับมันสิกรอบครับผมกรอบแล้วก็เปื่อยๆเราต้มเปื่อยๆจักหน่อยนะครับ แต่ก็ต้มบ่โดนดอกมันก็เปื่อยครับ เอาจั่งใดฝากพี่ฝากน้องแหน่นะครับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าววันนำแหน่นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับผมมื้อนี้วันเดี๋ยวขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ